สวัสดีครับทุกๆท่านวันนี้จะพาทุกท่านนั้นมาชม ไม้พื้นใบสีแดงกันบ้างนะครับผมดับต้นๆนั่นก็คือราชินีแห่งใบไม้นะครับผม คือบอนสีฮองเฮานะครับผมวันนี้นะครับผมเนาะผมจะพาทุกท่านนั้นมาชม บอนสีที่ เป็นสีแดงนะครับผมก้านดำๆนะครับผม บอนสีตัวนี้นะครับลักษณะมันจะคล้าย บอนสีกวนอูนะครับผมเนาะเป็นพื้นใบสีแดง ใบค่อนข้างที่จะเพรียวออกมาอย่างนี้นะครับ ลักษณะของเพิ่นจะมีใบค่อนข้างที่จะแข็งนะครับผมทุกท่านแล้วก็เป็นไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีนะครับผมทุกท่านใบค่อนข้างที่จะหนาและก็แข็งนะครับ นี่ครับมาเปรียบเทียบกับบอนสีกวนอูดูนะครับผมทุกท่าน บอนสีกวนอูนั้นนะครับผมเพิ่นจะมีเม็ดนะครับผมนี่ครับ บอนสีกวนอูนั้นเพิ่นจะมีเม็ดแทรกอยู่ตรงบริเวณใบนะครับผมทุกท่านขอบใบสีเขียวนะครับผมแต่ว่าดาบขุนแผนนั้นนะครับผมเพิ่นจะบ่มีเม็ดนะครับผมทุกท่าน จะ เป็นใบค่อนข้างที่จะออกไปทางเข้มนะครับผม ลักษณะเด่นของเพิ่นนะครับผมจะมีก้านสีดำนะครับผม นี่คือลักษณะเด่นของเพิ่นนะครับผมจะมีก้านสี อ่าค่อนข้างที่จะเข้มและก็ออกไปทางดำเลยนะครับผมทุกท่าน อันนี้ก็คือข้อแตกต่างหนึ่งนะครับสำหรับบอนสี ดาบขุนแผนกับกวนอูนะครับผมทุกท่าน แล้วก็บริเวณปลายใบของเพิ่นนะครับค่อนข้างที่จะออกเป็นสีเข้มเลยนะครับผมทุกท่าน ส่วนบอนสีกวนอูนั้น จะเป็นพื้นใบแดงแล้วก็ ตัดด้วยสีเขียวนะครับผม ส่วนบอนสีตัวนึงนะครับผมที่มีความเข้ม คล้ายๆกันนะครับผมทุกท่านนั่นก็คือบอนสีนาคราชนะครับผมทุกท่านบอนสีนาคราชนั้นใบเพิ่นจะออกไปทางสีน้ำตาลเข้มนะครับผมกับใบจะเรียวยาวนะครับคล้ายๆง้าวกวนอูนะครับผม นี่ครับลักษณะใบเพิ่นจะเรียวนะครับผมสำหรับบอนสีนาคราชนะครับผม มาดูบอนสีดาบขุนแผนตอนเพิ่นยังไม่โตเต็มที่นะครับผมทุกท่าน นี่ครับตอนที่เพิ่นยังโตไม่เต็มที่นะครับผมเนาะจะสังเกตเห็นว่าใบเพิ่นจะยังบ่ทันได้เข้มนะครับผมทุกท่านค่อยๆไล่โทนสีขึ้นมานะครับผมขอบเพิ่นก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมบอนสีดาบขุนแผนนั้นเพิ่นจะมีก้านใบที่เข้มตั้งแต่ยังเล็กๆเลยนะครับผมแล้วก็นานไปก็จะเข้ม จนถึงขั้นดำเลยนะครับผม บอนตัวนี้เป็นบอนตัวหนึ่งนะครับที่น่าสะสมและก็ น่าปลูกนะครับผมเนื่องจากเพิ่นมีความแข็งแรงใบค่อนข้างที่จะหนานะครับผมแล้วก็มีความสวยงามนะครับผม อันนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับผมเมื่อเห็นบอนตัวนี้ก็จะคิดชื่อออกนะครับผมท่านแล้วก็เป็นการเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะครับผมถึงลักษณะข้อเด่นของเพิ่นนะครับผม สำหรับบอนสีที่มีพื้นใบสีแดงนั้นก็มีมากมายหลายอย่างนะครับผมทุกท่านให้ท่านนั้นไปเลือกไปหามาสะสมกันนะครับสำหรับใครที่กำลังสะสมบอนอยู่นะครับผมเนาะพยายามหาบอนที่เลี้ยงง่ายๆนะครับผมทุกท่านเป็นบอนที่เลี้ยงนอกตู้ได้ดีนั้นจะได้เปรียบนะครับผมเพราะว่าจะได้มีกำลังใจในการเลี้ยงนะครับผม ฉะนั้นคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าเป็นความรู้เพื่อแชร์ประสบการณ์แบ่งปันกันนะครับผมท่านเพื่อให้เห็นถึงจุดเด่นของบอนสีแต่ละอย่างกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์และก็กดคอมเมนต์ให้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ